สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวพนภัสนิยมคุณค่ะ
และดิฉัน นางสาวกัญชพร หวันวาจาค่ะ
พวกเรานะคะมาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพค่ะ คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์วิทยุโทรทัศน์ดิจิตอลค่ะ
พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการสารคดีประเพณีวิถีชุมชน ตอนประเพณีทิ้งกระจาดค่ะ
ประเพณีทิ้งกระจาดเป็นพิธีกรรมของชาวจีนที่จัดขึ้นในเดือน 7 ตามจันทรคติ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ และทำทานแก่ผู้ไร้ญาติ โดยมีการไหว้บรรพบุรุษและผีไร้ญาติ สำหรับบรรพบุรุษจะมีการตั้งเครื่องเซ่นไหว้ในเขตจำกัดเพื่อป้องกันผีอื่นมาช่วงชิง ส่วนการไหว้ผีไร้ญาติจะเตรียมอาหารจำนวนมาก จุดธูปที่ฝักเขียว และเมื่อเสร็จพิธีก็จะนำอาหารไปรับประทานต่อ ถือเป็นประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยพุทธกาล
เราไปสัมภาษณ์กับประธานมูลนิธิศาลเจ้าไต้ฮงกงเกี่ยวกับประเพณีทิ้งกระจาดกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นความ อะไรนะเมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องบอกว่ายมโลกนะเพราะว่าหนึ่งยมโลกเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะให้ดวงวิญญาณต่างๆที่เล่ร่อนอะไรต่างๆเนี่ยออกมาหากินนี่คือสิ่งที่เริ่มต้นมาเลยในความเชื่อของคนจีนนะคือยมพบาลเนี่ยก็ปล่อยดวงวิญญาณต่างๆออกมาเพื่อที่จะหากิน คนจีนก็เลยจัดพิธีทิ้งกระจาดขึ้นเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่ไร้ญาติทั้งหลาย ผมคันชิตอมรทิพรัตน์นะครับเป็นประธานมูลนิธิรวมใจรังสิตปทุมธานีไต้ฮงกงรังสิตครับ
แล้วในงานนะคะมันมีพิธีกรรมอะไรบ้างอะคะ
ในงานพิธีกรรมของคนจีนเราก็จะมีพระที่จะมาสวดเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณนะแล้วลูกหลานต่างๆลูกหลานก็จะมาไหว้ นะสิ่งที่ ทำกันมาก็จะมีความเชื่อถือของคนจีนเนี่ยเราก็จะมีเสื้อผ้าเป็นกระดาษเงินทองก็เป็นกระดาษเสื้อหีบก็เป็นกระดาษมีภูเขาเงินภูเขาทองนะโรงเจต่างๆที่จัดพิธี ทิ้งกระจาดเนี่ยก็จะมีพวกกระดาษนี่เป็นของคู่กันนะแล้วไอ้สิ่งอาหารข้าวหวานนี่ก็มีอยู่แล้ว แล้วคนมาร่วมทำบุญก็มาร่วมทำบุญกันนะมาเอาข้าวสารอาหารแห้งก็มาไหว้ ไหว้แล้วมูลนิธิก็จะเป็นคนแจก ไอ้นี่คือประเพณีใหญ่
แล้วถือประเพณีอะค่ะมีความสำคัญอย่างไรอะคะ
จริงๆแล้วมันก็เป็นความสำคัญ มันเป็นวัฒนธรรมจีนเนี่ยเป็นความเชื่อถือของคนจีนแล้วก็ทุกคนก็มาทำเนี่ยก็เจริญรุ่งเรืองดีทุกคนก็ให้ความสำคัญในการจัดงานใช่ไหมอันนี้นี่คือความสำคัญของมัน
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยเข้าร่วมประเพณีอะค่ะแล้วเกิดมีความสนใจอยากจะเข้าร่วมอะค่ะเขาต้องทำยังไงบ้างคะ
ได้เลยได้เลยเพราะเข้ามาแล้วสิ่งที่เข้ามาแล้วก็เราก็มาสัมผัสดูว่าเขาทำอะไรมั่ง หนึ่งเราจะมีบริจาคเนี่ยข้าวสารอาหารแห้ง แล้วเราที่นี่เรามีทำเป็นอาหารถาดอ่ะ เป็นทำอาหารถาดสำเร็จรูปก็จะมีน้ำข้าว กับข้าวต่างๆเพื่อที่จะไปไหว้ปู่ย่าตายายสัมภเวสี ที่ล่วงลับไปแล้ว อันนี้ทุกคนก็จะ เข้ามาสัมผัสแล้วอยากเห็นพอเห็นแล้วก็อยากจะทำ
และคำถามสุดท้ายนะคะ แนวทางในการอนุรักษ์ประเพณีทิ้งกระจาดนี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
เราก็ต้องพยายามให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้า มาสัมผัส เข้ามาดูงั้นที่นี่เราจะมีเฟสไต่ฮ่องกงรังสิตใช่ไหมมันก็จะมีประเพณีต่างๆประเพณีกินเจมีแห่เจ้าประเพณีทิ้งกระจาดมีการไหว้มีอะไรต่างๆเราก็จะ เสนอข่าวไปเรื่อยๆใช่ปรากฏในเพจจะเห็นเรื่อยเลยตรุษจีนก็ดีตรุษจีนก็จะมีงานตรุษจีนทำบุญสะเดาะเคราะห์นะแก้ปีชง นะอันนี้คือตรุษจีนนะพอตรุษจีนเสร็จแล้วก็ไปถึงงานทิ้งกระจาดละ นะงานทิ้งกระจาดก็จะเป็นประเพณีไอ้นี่แล้วก็เดือน9กินเจ เทศกาลกินเจตรงนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมของพระ แล้วคนก็มานั่งสวดมนต์คนมานั่งทำบุญเดินธูปกันทานเจ นะก็ครบรอบเนี่ยมันก็รอบนึง 3-4 งานที่มูลนิธิเราจัดนะ ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาดูเราจะได้มาช่วยกัน <laughs> ที่นี่เปิดรับตลอด <laughs> มูลนิธิมันไม่ก็ของส่วนรวมเลยนะของส่วนรวม แต่ผลประโยชน์มันก็ให้กับผู้ยากไร้
ค่ะก็ขอบคุณคุณลุงมากนะคะที่มาให้ความรู้พวกเราสองคนแล้วก็ให้ความรู้กับคนทางบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณสถานที่ค่ะมูลนิธิรวมใจรังสิตปทุมธานีไตฮงกงรังสิตค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจที่อยากจะเกี่ยวกับประเพณีทิ้งกระจาดก็สามารถมาเข้าร่วมได้ที่มูลนิธินะคะ
ในเดือนสิงหาคม
ใช่ค่ะหรือว่าติดตามเพจของมูลนิธิได้เลยค่ะทุกเดือนสิงหาคมของทุกปี
ใช่
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้หมดหน้าที่ของพวกเราสองคนแล้วนะคะ เชิญรับชมช่วงต่อไปกับพิธีกรสองสาวที่รอรับช่วงต่อจากพวกเราได้เลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือประเพณีทิ้งกระจาดค่ะ การทิ้งกระจาดเนี่ยชาวจีนจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซีโก ซึ่งเป็นการให้ทานแก่วิญญาณไร้ญาติค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโผโต เป็นการโปรดสัตว์โดยทั่วไปค่ะ ซึ่งพิธีกรรมนี้นะคะ ชาวจีนได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ประเพณีทิ้งกระจาดเป็นประเพณีที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อมูลนิธิศาลเจ้าไต้ฮงกง หรือมูลนิธิใกล้บ้านได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวพัชพรเหมือนวาจา
และดิฉันนางสาวพนภัทรนิยมคุณ
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ